เชิญชวนหน่อยไหมครับ
ค่ะก็อยากชวนทุกคนนะคะถ้าเกิดว่าปีนี้เราไปไหนไม่ได้อยู่แล้วแหละเราไปต่างประเทศไม่ได้ก็มาถ่ายรูปเล่นที่นี่มันมีทั้งแบบดนตรีให้ฟังตลอดนะคะแล้วก็มีเทศกาลอาหารให้กินแล้วก็มี เขาเรียกว่าโปรโมชั่นดีๆในการช้อปปิ้งอีกเยอะแยะเลยค่ะ
เออ
อ่ะถามล่าสุดค่ะวันรับปริญญาเจเจ
ค่ะ และคุณกัปตันด้วยค่ะไป
เออ แต่
คิดว่าเดี๋ยวจะลงของกลับวันนี้ค่ะให้ไปก่อน
อ๋อคือเพราะวันรับปริญญาเขาเราก็เลยต้องลงรูปเขาก่อนหรือเปล่าเพราะวันรับปริญญาเราเขาทวงรูปไง
คือเมื่อวานอยู่ด้วยกันเขาเลยบอกว่าให้ลงของเขาก่อน
อ๋อ
หรือเรารอลงวันจริงพรุ่งนี้
เปล่าหนูก็ไม่ได้คิดอะไรอย่างนั้นหรอก
อ้าวเหรอ เรา
แซวเยอะมากว่ากันอวยพรรับปริญญาอะไรจะหวานขนาดนั้นคะ
อืม
โอ้ยปกติเดี๋ยวว่าเขียนให้เพื่อนประมาณนี้เหมือนกันค่ะแต่ว่าพอมันต่างคนแบบสถานะไม่เหมือนกันเลยอาจจะรู้สึกว่ามันพิเศษขึ้นเลย
อ่า คน
เราจะมีไป
เขาไม่ได้ขอข้าวขอเกมค่ะ
อ้าวไม่แต่เขาบอกว่ามีต้องไปกินข้าวด้วยนะเพราะว่ามันรับปริญญาของตอนหนึ่งก็ไปกินข้าวด้วยกันอะไร
ฮะ
อ๋อน่าจะสองอย่างน่าจะสองอย่าง
อย่างเงี้ย อืม
นี่โลภมากนะเนี่ยเรา
คือเขาขอ <laughs> คือเขาขอเกมเหรอ
ขอเกมขอเกม
คือขอเกมคืออะไรอ่ะ
เกมเฮอันใหม่
เราซื้อยังครับ
ยังมันยังไม่มาค่ะ
อ๋อ
เราแบบแกล้งๆลืมๆอันนี้ตัดออกกันเลยนะคะเผื่อเขาจะได้ลืมไปเลยเลี้ยงข้าวจะได้จบ
อืม
เออ
เออ
เข้ามาถึงขั้นแบบทวงอะไรเงี้ยคนก็บอกเอ้ยจะต้องทวงกันขนาดนี้เลยเหรออะไรเงี้ย
อาจจะเพราะว่าเรายังไม่ได้ลงเขาก็เลยแบบว่าเราลงเพื่อนก่อนอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าจริงๆอะคิดว่าอยากจะลงเพื่อนก่อนแล้วค่อยแบบลงเขาแบบเซตสุดท้ายอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าแบบว่าเขาน่าจะรอได้อะไรอย่างเงี้ย
เออเรารู้ไหมครับว่าคนก็รอเหมือนกันครับเพื่อที่เรา
อืม
วันอันทีนี้ก็เลยลงให้ไปก่อนเลยจะได้แบบไม่ต้องรออีก
จะลงแบบแสดงความยินดี <chuckles>
อืมเขามีของขวัญไหมเขาทวงของขวัญเราแล้วเราทวงของขวัญทำไม
อืม
ไม่ได้ทวงค่ะ
มีอะไร เราอยากได้อะไรไหมคะ
ไม่อยากได้อะไรอะแบบจบโอเคแล้วหนู happy
เฮ้ยจะลงรูปกันบ่อยขึ้นไหมครับ หรือว่ายังไง
อ่าจริงๆมันก็น่าจะแล้วแต่โอกาสค่ะว่าแบบว่ามันมีช่วงไหนเจอกันหรือได้ถ่ายรูปอะไรอย่างงี้
อืมแต่ละโอกาสมันก็จะมีความหวานขึ้นมาด้วยใช่ไหมครับกับแคปชั่นต่างๆอะไรอย่างเงี้ย
แล้วแต่ค่ะแล้ว
<chuckles> คิดว่าเขาเป็นคนหวานขึ้นไหมต้าเหนิงหรือว่าไง
หนูว่าก็ไม่ได้หวานขึ้นนะหนูว่าก็คิดว่าปกติ
อืม
ขออนุญาตค่ะ
ครับแล้วพรุ่งนี้เราเตรียมคิวไว้ไหมครับว่าจะไปร่วมวันจริงเขาอะไรเงี้ยหรือว่า
อ่าพรุ่งนี้ไม่ได้ไปค่ะเพราะว่าไป
บอกเขาไปแล้ว อืม
ติดธุระพรุ่งนี้
อืม
เขาก็โอเคเนาะที่เรา
โอเคโอเค
ตกแต่งกูต้อง ยัง เออใช่โอเคเนาะโอเคครับขอบคุณ
โอเคค่ะขอบคุณ
ขอบคุณ
ครับ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
<chuckles>
ต้าเหนิงหมวกชมพูลูก